รอดซูซิโร่บัมบังยุโดโยโนขึ้นมาและเป็นคนซื่อสัตย์เป็นผู้นำที่มีคุณภาพเปลี่ยนแปลงประเทศเวลานี้ อินโดนีเซียไม่เหมือนเก่าแล้ว
ค่ะ
อย่าไปดูถูกนะ
<laughs> ค่ะท่าน
ครับ แล้วถึงอะไรกันอย่างนี้
ค่ะ
จนกระจายรวยกระจุกเนี่ยพูดมารัฐมาครับ
ค่ะข้อที่ 3ไปแล้วรวยเกินพอดีค่ะท่านข้อที่4ปัญหาที่4
นักการเมืองไม่กลัวกฎหมาย
นักการเมืองไม่กลัวกฎหมาย
จะไปกลัวยังไงเดี๋ยวก็ออกกฎหมายล้มได้
อื
นะกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
ม ค่ะท่าน
ใครที่มีอำนาจมาทำให้เราจะต้องเสียหายถูกผิดไม่ต้องคำนึงถึงเหตุผล จะต้องไปข่มขู่คุกคามกดดันอย่างที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมหรืออย่างที่ชัดๆอยู่เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสองวันเนี่ยหรือที่แน่ๆเมื่อวานเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ผมไม่ได้เข้าข้างประชาธิปัตย์นะเป็นสิทธิที่เขาจะไปทำอะไรในพื้นที่
สมุทรปราการ ค่ะ
ออกไปคุกคามเขา แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐก็ดูเฉยเมย
ค่ะ
อ้างว่าไปทำเวรกรรมให้เขาถือได้มารังแกผมว่ามันชั่วร้ายขนาดนี้แล้วเมืองไทยแล้วมันจะทำยังไงกันเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอสถานการณ์อันเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นตัวบ่อนทำลายกระบวนการ คุณธรรม
ค่ะท่าน
และก็ระบอบประชาธิปไตยที่สิทธิเสรีภาพของประชาชน มันจะนำไปสู่เหตุใหญ่
อืม เหตุใหญ่
ท่านคงจะได้ยินเรื่อง ประชาชนทนไม่ได้ไหม
ค่ะท่าน
กลุ่มที่เกิดมาความจริงเกิดในใจผมมานานแล้วนะ
ค่ะ
คือเราทนไม่ได้มาหลายเรื่องแต่เราพูดไม่ออกเพราะเราก็เป็นประชาชนคนแก่คนนึงเกษียณมาแล้ว
ค่ะ
แต่พอเห็นประชาชนทนไม่ได้มานึกโอ้โหมันตรงกับใจเรา คือมันสะสมไงความทนไม่ได้ทนไม่ได้ทนไม่ได้มากขึ้น
อืม
วันหนึ่งมันของทุกอย่างที่ถูกสะสมมันวันหนึ่งมันต้องออกมา
ค่ะ
นี่เวลานี้ก็ออกมาแค่หน้า สถานทูตสหรัฐแต่ต่อไปจะออกรูปไหนไม่รู้ผมว่าเวลานี้
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเริ่มสะสมความทนไม่ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืมค่ะท่าน
แต่ผมไม่ทราบว่าทนไม่ได้เรื่องอะไรนะแต่ถ้าเผื่อว่ามันถึงจุดหนึ่งที่มันระเบิดออกมา มันก็จะต้องเกิดเหตุขึ้นในประเทศ
ค่ะ
และเหตุนั้นต้องเป็นเหตุใหญ่
ทนไม่ได้กับปัญหาทั้ง4ข้อที่ท่านว่ามา
ผมก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างคือประชาชนทนไม่ได้อย่างเงี้ยข่มขู่คุกคาม
ค่ะ
คุณไปยึดราชประสงค์แล้วผมเข้าบ้านไม่ได้คุณทนได้ไหม ผมจะเข้าบ้านผมเนี่ยที่มีคอนโดอยู่นั้นผมต้องถูกตรวจอาวุธนะ
ค่ะท่าน ค่ะ
คุณทนได้ไหมเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยและรัฐก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ไหมหรือรัฐออกมาปราบ ประชาชนมาชุมนุมกันเยอะๆ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งถ้าไม่ทำก็ผิดกฎหมายเพราะว่า หน้าที่ก็คือว่าละเว้นไม่ได้ในเมื่อมีการละเมิดกฎหมาย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมพอออกไปทำงานก็ถูกกล่าวหาว่าฆ่าประชาชน
ใช่
ความจริงเนี่ยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะในความเข้าใจของผมเนี่ยคือการปราบการก่อการร้ายในเมือง เพราะเมื่อวันที่10 เมษายนนี่ทหารถูกฆ่าแล้วเห็นชัดๆว่ามีอาวุธอยู่เขาก็ประกาศชัดๆว่ามีแก้วสามประการ
อืม ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเอาอะไรไปเผาก็บอกด้วยเรื่องหน้าหมดนะอดีตรัฐมนตรีช่วยคนปัจจุบันนี่อะไรกระทรวงอะไรผมก็จำมันไม่ได้
ค่ะ
บอกว่าเผาไปเถอะพี่น้องผมรับผิดชอบเนี่ยมันชัดเจนอยู่อย่างเงี้ยก็ปรากฏว่า พอเหตุการณ์สงบเขามีอำนาจรัฐมาเขาบอกว่า ทหารฆ่าประชาชน
ค่ะ
พอโทรไปดูทีวีกันดีครับทีวีตอนนั้นมันถ่ายกันสดๆนะ
อืม
ท่านไปดูตัดสินเอาเองแล้วกัน
เห็นอยู่ว่าใครทำอะไร
มันเห็นเอาชัดมันจะชัดยังไง
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเสื้อดำก็ไม่ใช่ของผมที่อยู่ในทีวีท
อืม
ีแรกบอกไม่มีพอเห็นทีวีมีขึ้นมาก็เอามาถ่ายซ้ำๆไม่ใช่ของเราถ้าไม่ใช่ของท่านทำไมท่านไม่ไล่ออกมาเล่าก็มันอยู่ในกลุ่มพวกท่านเนี่ยนี่คือ
ค่ะ ใช่
สามัญสำนึกของคนไทยที่จะต้องยอมรับความจริงกันบ้างเนี่ยไม่งั้นมันก็จะไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้
ค่ะท่าน
ไอเหตุการณ์อันเนี้ยมันจะนำไปสู่ ประชาชนทนไม่ได้
ค่ะท่าน
นะครับ
ค่ะปัญหาข้ออื่นมีไหมคะท่าน
ข้ออื่นก็มีเยอะเดี๋ยวเอา
ค่ะท่าน
ไล่ๆพอคิดได้ เอาประการสุดท้ายแล้วกันพอง่ายๆ
ค่ะท่าน ห้าข้อ
คนมีคุณภาพไม่มีโอกาสได้ทำงานเมื่อกี้ได้พูดไปบ้างแล้ว
ใช่ค่ะท่าน
คือเขาจะแต่งตั้งเฉพาะบุคคลที่เป็นพวกเขาความสามารถไม่ต้องไปสนใจเพราะฉะนั้นเขาจะไปทำงานใหญ่ได้ยังไงงานบริหารบ้านเมืองมันไม่ใช่งานจับขายก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ใช่วิ่งวิ่งไปตลาดซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเอาไอ้พริกไทยใส่เอาเครื่องปรุงใส่นิดหน่อยก็ขายได้
ค่ะ ค่ะ
งานมันสลับซับซ้อนมันต้องอาศัย ความเข้าใจในปัญหาอย่างแท้จริงว่าผมจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
ผมจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งในเรื่องอะไรถึงจะผลักดันไปสู่สังคมโลกได้จะได้นำเงินเข้าประเทศนะและจะไปสู่สังคมโลกนี่จะต้องทำยังไงมันถึงจะได้มีราคาดีใช่ไหมแต่ถ้าลองขายสินค้าวัตถุดิบอย่างนี้มันจะมีราคาได้ยังไงท่าน
อืม
คนมันทำกันทั้งโลกใครมีที่ดินก็ปลูกข้าวได้ใช่ไหม
ค่ะใช่
ไม่ได้ยากเย็นแต่ว่าใครไม่มีปัญญาทำมือถือไม่ได้ ใครไม่มีปัญญาทำคอมพิวเตอร์ไม่ได้คุณต้องซื้อเขาอะ
อืม ใช่
แล้วมันจะไปสู้เขาได้ไงใช่ไหมมันต้องมีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีคนมีคุณภาพมาทำงานเมื่อคนไม่มีคุณภาพทำงานผลงานมันก็ห่วยแตกมันก็เป็นอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่กับกระปกกระเปี้ยจนกระทั่ง
ค่ะท่าน ค่ะ
ใน10 ชาตินี้เราจะล้าหลังกันหมดแล้วนะ
ค่ะ
จะล้าหลังกันหมดแล้วในทุกๆเรื่องไม่ใช่ในเฉพาะเรื่องเดียว
สิบชาติอาเซียน
ครับ
ค่ะท่าน
ก็อันนี้ก็คือ
ค่ะ
เหตุผลไม่ใช่เหตุผลคือสถานการณ์โดยภาพรวมๆในปัจจุบัน
ค่ะท่านก่อนที่จะปิดเบรกนี้ค่ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายเราจะมีการรับแสดงความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านนะคะแต่ว่าก่อนที่จะปิดเบรกค่ะขออนุญาตเรียนถามท่านสักนิดนึงพูดถึงปัญหาโดยภาพรวมมาแล้ว5ข้อบอกกับประชาชนนิดนึงได้ไหมคะท่านว่าวิธีแก้ปัญหาภาพรวมๆทำยังไงดี
วิธีแก้นี่จริงๆต้องชั่วโมงแต่ถ้าพูดสั้นๆนะสัก 2 นาทีนี่นะ
ค่ะ ค่ะท่าน
งานใดๆในโลกนี้ จะมีส่วนประกอบอยู่2ส่วนนั่นเอง ส่วนหนึ่งคือระบบงาน
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ จริงๆ3ส่วน1ระบบงาน2กติกา
ค่ะ
นะกติกา3คน
อืม
ถ้าคุณแก้3อันนี้ให้ดีได้ระบบงานของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างสมเหตุสมผลนะมีการสอดคล้องกัน ไปก็ระบบงานแล้วก็การจัดระบบเช่นว่าเรื่องนี้ใครควรจะทำแล้วก็จะมีขั้นตอนในการ
ค่ะท่าน ค่ะมีความสอดคล้องกัน
สอดคล้องกัน
ค่ะท่าน
ระบบดี กติกาดีกฎหมายต้องดีไม่ใช่กฎหมายไปเอื้อเฉพาะนายทุนหรือเอื้อเฉพาะบุคคลบางกลุ่ม
กติกา อืม ค่ะท่าน
หรือยังออกกฎหมายพรบปรองดองผมถามว่าใครได้อะไรมั่งคุณไปแยกแยะดิถ้าประชาชนส่วนมากได้ผมโอเค
ออกได้
ถ้าบอกว่าออกกฎหมายปรองดองแล้วมันปรองดองได้เวลานี้คน ยิ่งออกมามันยิ่งทะเลาะกันมันไม่ใช่กฎหมายปรองดองเนี่ยอย่างเงี้ยมันช่อฉน
ค่ะ ค่ะท่าน
คือใครถามว่าทำไมผมพูดกับว่าช่อฉนก็ถ้าคุณมั่นใจว่าปรองดองทำไมมันทะเลาะกันเมื่อคราวที่แล้วมันไม่ปรองดองอ่ะ
ใช่ ทำไมไม่รักกันสักที
ไม่ใช่อย่างที่ออกมาคราวที่แล้วคนก็ต้องสนับสนุนใช่ไหม
อืม อืมใช่
ว่าเฮ้ยมันปรองดองวิธี
จะแบ่งเป็นสองฝ่ายได้ไงเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
ใช่เขาไม่ปรองดองอยู่แล้วเนี่ยเรามาหลอกไปปรองดองอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกติกาต้องดี
ค่ะท่าน ค่ะ
อันสุดท้ายคือคนต้องดี
คน
คนเนี่ย คำว่าคนดีมันดีไปทุกเรื่องถึงแม้กติกาไม่ดีมันก็ทำให้ดีได้
อืมค่ะท่าน
แต่นี่เมื่อคนไม่ดีเนี่ยถึงกติกาดีมันก็เลวไปหมด
ค่ะ
เวลาเนี้ยประเทศไทยเนี่ยขาดแคลนผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีเนี่ยข้อแรกเลยมาต้องมาให้ไม่ใช่มาเอา
ค่ะ
ใช่ไหมต้องมีความพร้อมมาให้ไม่ใช่มาเอาอันที่สองต้องมีวิสัยทัศน์อันที่สามต้องมองเห็นอนาคตว่าบ้านเมืองเรานี่จะเอาอะไรไปแข่งกันมันถึงทำให้แข็งแรงอะไรที่เราอ่อนแอเราต้องหลีกเลี่ยงเนี่ยมันต้องมองให้ออกออกเป็นยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชาติวันนี้ก็ไม่ได้ใช้เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าสเปะสปะยุทธศาสตร์ชาติคือแนวทางที่จะเดิน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องกำหนดไว้เอาปัจจัยเข้มแข็งอ่อนแอมาคิด อันที่สามต้องมีคุณธรรม
คุณธรรม
โอ้โหถ้าไม่มีคุณธรรมแสวงประโยชน์ให้ตัวเองหมดนะมันจะไปอะไรเนี่ยอำนาจรัฐอยู่กับมือขายที่ดินก็เซ็นเองอะไรอย่างนี้มันไม่ไหวนะมันหมดอะออกกติกามาก็พวกตัวมั่งคั่งเท่านั้นเดี๋ยวมันก็ล่มสลายหมดนะ
ค่ะ ค่ะท่าน
ถ้านั้นสามข้อนะ ระบบดี นะกติกาดี
กฎกติกา คน
คนดี
ค่ะท่าน
ถ้าท่านแก้สามข้อเนี่ยแต่สามข้อเนี่ยนะพูดกันเป็นเดือนเลยนะครับ
เรื่องใหญ่เลยค่ะท่าน
โอ้เรื่องใหญ่ครับแก้กันเป็นเดือน
ค่ะท่านถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงที่3ค่ะของรายการช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเราจะกลับมารับฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านค่ะท่านสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้2ช่องทางค่ะคือทาง SMS ที่หมายเลข 4890000 ค่ะพิมพ์ ST เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890000 และทางโทรศัพท์ค่ะที่หมายเลข 029602133 และ 029602134 พักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันค่ะ ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราได้2ช่องทางค่ะคือทาง SMS ที่หมายเลข 4890000 ค่ะและทางโทรศัพท์ค่ะที่หมายเลข 029602133-4 นะคะรวมถึงท่านที่จะร่วมกับอาจารย์ชัยวัฒน์และอาจารย์หม่อมค่ะสามารถที่จะส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่บัตรประชาชนของท่านมาได้นะคะขณะนี้สายเข้าแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านทั้งสองครับ
ค่ะเชิญพูดได้เลยค่ะ
ผมมองคิดเห็นว่าความมั่นคงที่มันไม่มั่นคงเพราะเรามีรัฐบาลเลวที่สุดเลยล่ะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างประชาชนก็หลับและปลุกไม่ค่อยตื่นคนปลุกก็เลยเหนื่อยครับ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างก็เหตุการณ์ปรองดองนี่ผมคิดว่ายังไงก็ปรองไม่ได้ก็ดูเมื่อวานนี้จะปรองดองได้ไง พรรคนี้ผมว่าแม้ชั่วกระทั่งโฆษกพรรคเลยครับ
ค่ะ
ผมเห็นแล้วผมเบื่อหน่ายเหลือเกินในพรรคการเมืองนะครับแค่นั้นนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านคะเป็นไงบ้างคะ
ก็
สะท้อนความคิดของประชาชนจริงๆค่ะท่าน
ผมว่ามีเหตุผลที่น่าจะสนับสนุนเพราะว่าเวลานี้ประชาชนที่ยังเงียบอยู่เนี่ยควรจะตื่นตัวมายอมรับความจริงกันสักที
ค่ะท่าน
ไม่จำเป็นต้องเห็นตามผมนะแต่ว่าต้องมาดูให้ดีว่าเวลานี้
ค่ะ
บ้านเมืองเราเป็นไปอย่างที่ตัวเขาคิดไหมว่าเขาเนี่ยมีชีวิตที่สงบและราบรื่นและมีความสุขไหม
ค่ะ
ถ้าเขาคิดเขามีความสุขเขาก็สนับสนุนการทำงานอย่างนี้ต่อไป ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่มีความสุขเขาต้องออกมาแล้วครับตอนนี้
ค่ะท่านสายต่อไปสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพูดได้เลยค่ะ ค่ะฟังเสียงในโทรศัพท์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ก็ขอแสดงความคิดเห็นทั้งสองท่านครับนะครับ
ค่ะ
ที่ท่านพิธีกรนะครับเขาที่พูดออกมาเนี่ย ตรงทุกอย่างนะครับนะ ตรงทุกอย่าง นึกว่าคนไทยที่มี ความรู้ในเรื่องการเมืองการบ้านการเมืองเนี่ยทุกคนก็เข้าใจแล้วล่ะครับนะ
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเรานั้น นะครับ จะไล่รัฐบาลชั่วพวกนี้ออกได้อย่างไร เพราะเขาอ้างว่าเขามาจากรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับ รัฐธรรมนูญซึ่งเอาง่ายๆผมขอย้อนหลังไกลเลยนะครับ80 ปีนะครับ คณะราษฎรนะครับนะซึ่งเป็นนอมินีของต่างชาตินะครับอันนี้ความเห็นของผมนะครับ
ค่ะ
คณะราษฎรซึ่งเป็นนอมินีของต่างชาตินะครับ ได้เข้ามาปล้นประเทศชาติโดยการกบฏต่อ รัชกาลที่ 7นะครับ
ค่ะ
และใช้รัฐธรรมนูญนั้นนะครับ ริดรอนพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ รัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับมาจากรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ และรัฐบาลเหล่านั้นเขาจะอ้างว่าเขามาจากประชาชน ซึ่งทุกอย่างนี้เขาหลอกลวงทั้งสิ้นนะครับประชาชนไม่มีอำนาจอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
นะ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปนะครับโดยบอกว่า15 ล้านเสียงมั่งอะไรบ้างนะครับแต่คนที่เหลือนั้นมันเกินจาก15 ล้านใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะอย่างนั้นจึงได้เรียกว่าทำอย่างไรเราจะไล่ออกไปให้เร็วๆที่สุดนะครับเพราะว่าคนไทยตอนนี้ก็จมปลักอยู่กับหนี้สินนะครับนะ
ค่ะ
ไม่มีความสามารถที่จะมีพลังงานออกมาทหารก็โดนนะครับรู้สึกว่าจะแบบ2 ตันกว่านะครับ
ค่ะ
แบงค์พันนะครับ2 ตันกว่านะครับนะไปขุดคลอง จนกระทั่งว่าผบ.ทบ.นั้นอั้นไปหมดแล้วนะครับนะ2 ตันกว่าเนี่ยเอาแค่
ค่ะ
15% ก็พอแล้วครับนะใน2 ตันนะครับผบ.ทบ.ก็คงจะ อึดอัดแย่แล้วครับนะ
ค่ะ
ซึ่งไม่มีความสามารถจะมาช่วยคนไทยได้นะครับอันนี้ก็เลยขอแสดงความคิดเห็นนะครับแค่นี้ก่อนนะครับจริงๆมีมากกว่านี้ครับแต่เกรงใจสายหลังครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็สะท้อนถึงความคิดเห็นที่ท่านบอกว่าประชาชนเริ่มที่จะทนไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะท่าน
คือประชาชนครับ
ค่ะสายเข้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เจริญพร
ค่ะนมัสการค่ะพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพรคุณโยมทั้งสองนี่
ค่ะ
กฎหมายรองรับเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะท่าน
กฎหมายคำว่าสิทธิเสรีภาพเสมอกันน่ะ
มีครับ
แต่ว่าการกระทำของคุณแดงเมื่อวานนี้มันไม่ใช่เสรีภาพนะ
ค่ะ
กฎหมายรองรับในรัฐธรรมนูญสิทธิเสรีประกอบอาชีพเสมอกันนะถ้าไม่ผิดกฎหมายคุณก็ทำได้เลยใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นการได้มาการสิ้นไปโดยไม่ผิดกฎหมายไม่ทำลายคนอื่นแต่ทีนี้ว่าอย่าง ที่อาตมาจึงพูดต่ออีอยู่หน้าอยู่บ่อยครั้งว่าไอ้คำว่าจงรักภักดีแต่ว่าไม่ทำให้ใครเห็นเพียงแต่ว่าจงรักภักดีจงรักภักดีมันแสดงออกถึงคำว่าการทำงานตามหลักพุทธศาสนาเขาประกอบด้วยองค์สาม
ค่ะท่าน
กายวาจาใจถ้ากายวาจาใจไม่ไปครบองค์สามเนี่ยมันไม่เป็นผลสำเร็จนะต้องเป็นอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นมันยังบอกอีกว่าถ้า
ค่ะ
อยากจะให้ค่ารถ20 บาทต้องให้สร้างไอ้อะไร10 สายในกรุงเทพเจ๊งเลยอย่างเงี้ยเป็นนโยบายหลอกหัวกบาลสองบอกว่าจะให้รถไฟความเร็วจากเชียงใหม่สู่สุไหงโกลกต้องเลือกพรรคนี้พรรคเดียวไอ้ตามที่แท้จริงอาจารย์ไพศาลก็พูดอยู่แล้วว่าจริงเขาจะสร้างให้โดย
ค่ะ
100% โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่น
ค่ะ
อย่างนี้มันก็หลอกเราใช่หรือไม่
ค่ะท่าน
อย่างนี้ก็ฝากให้โยมไปบอกโพทำโพหน่อย ว่าเราให้เขาสร้างให้แล้ว ไม่เสียค่าคอมมิชชั่นกับให้รัฐบาลชุดนี้แล้วเสียค่าคอมมิชชั่นเลือกเอาแต่ผมเองจริงนะขอฝากเป็นขอเจริญพร
ค่ะท่านนมัสการค่ะ ค่ะก็สะท้อนอีกสายหนึ่งแล้วค่ะท่านถึงความอดทนที่จะหมดอยู่แล้ว
ครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ประชาชนเริ่มตื่นตัวนะฮะจากการที่ฟังเสียงเนี่ยบ่ายสาย
ค่ะท่าน ค่ะสายข้าวสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับท่านพิธีกรครับ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ใหญ่นะครับ ท่านครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ผมขอแสดงความเห็นอย่างนี้ครับ อย่างที่ท่านผู้ใหญ่ท่านพูดถึงเรื่องของความอ่อนแอของ เทคโนโลยีของคนไทยครับ ไม่พัฒนาได้จะซื้อเขาอย่างเดียวนี้ก็ถูกต้องเลยนะครับ ผมครับ
ค่ะ
คือคนไทยชอบสบายไงครับท่านครับ ชอบสบายแต่ก็ชอบใช้เงินอะปัญญาไม่ผู้นำไม่ค่อยบริหารเขาคือเขาปกครองแบบว่าไม่ให้คนจนเขาไม่ให้คนจนอะผู้ปกครองไม่ลักษณะแบบไม่ให้คนจนได้มีความรู้มีความสามารถอะไรเขาปิดบังไว้
ค่ะ
เพื่อเขาถ้าเกิดรู้ขึ้นมาอะไรขึ้นมาเขาก็เปรียบไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็การส่งออกก็กะหรี่ไงครับกะหรี่ประเทศไทยนี่ต่างชาติเขาชอบมากนะครับ พูดกันตรงๆนะครับ ตรงไหน
ค่ะ
ไม่มีผู้หญิงหาเงินบ้างในเมืองไทยในประเทศใหญ่ๆโดยไอ้จังหวัดใหญ่ๆดูที่ครับ ก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้ขายดีมาก
ค่ะ
ผมไป ปราจีนบุรีมีนายทหารคนหนึ่งก็เป็นยศพันนายพันนะครับพันบอกว่า